ขอเสียงหน่อย
พี่โต้ มึงอย่าพากูไปอีหลีเด้อ
เป็นหยัง
กูย่านเด้อแต่ขับมอไซค์กูขับบ่เป็นเด้อ อันพี่โต้ รถเป็นอะไร
รถสตาร์ทไม่ติด
เนี่ยมึงคือมวยส่งเจ็ด
แล้วจอดกัน
ยัง
ลง
ลง
ให้คอยจอดใช้รถคอย
จะเชียร์พื้นที่ให้นางเอกผมนะคะ ตัวช่วยค่ะ
ตัดมอเตอร์เซลอุดรพุ่นน่ะให้มาเนี่ย
แม่นเนี่ย
ก็พ่อมาทราบกว่ามูละแม่
อันหาหมองจอดรถมาท่านใด
โอ้ยถอดหมวกกันน็อกเด้อ
เอาอีหามเอ้ยไปเอาหมวกกันน็อกมาจะใส่หรอมัน
โอ้ยจราจรนอนหลับกูลักเอารถแล้ว
ไปแล้วเอาไปเลยนั่น
กูผ่านมาเลยจราจรนอนหลับ
เอาออกจ้า
เอาออก
โอ้ยอยากกินแกงเห็ด
สวัสดีค่ะนางเอกมาแล้วค่ะ
จ้ะ นี่แหละตัวช่วยค่ะ
โอ้ย เขาจะฟังหมอลำก่อนกำลังมันจะโฟโล่ทะเลขี่รถมาโหลดไปนี่ไหมเนาะ
เศร้าไว้สักก่อนมาลำก่อนมาเดี๋ยวฟังลำเลียงต่อก่อนจากนางเอกสาวแสนสวยผ่านช่องหามาแล้วค่ะ
จ้า
นางเอกพันช่องหา
ค่ะ
ไปออกรายการหยัง
ขี่รถผ่านมาค่ะ งานมันหลายนะคะขี่มอเตอร์ไซค์หาผู้บ่าวอยู่ค่ะ
นางเอกอีหลีเนี่ย
นางเอกอีหลีนะคะหาพระเอก
นั่ง
สมควรอยู่อีหลีสมว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์อันนำหางาน <laughs> ผมแม่
เดี๋ยวกูถามเนี่ย
นางเอกอีหลีมันคือปลาคอเสร็จนี่
โอ้ไป
เดี๋ยวกูถามเนี่ย
เอียง
มอเตอร์ไซค์คันนั้น จะบอกด้วยว่าให้กูเอาเข้าไป
เป็นหยัง
บอกกันทั้งหลังแล้วว่า
กูขับก็เป็นแต่กูจูงก็เป็น
บอกกันทั้งหลังแล้วว่าให้เฮาออกไปตัวขอมาเด้อตัวคือว่า
อ๋อ
มึงตายบาดนี้คันจูงบ่ได้เอามึงตาย
ขอลองต่อให้กูตายสักให้กูจูงมอเตอร์ไซค์
ไปเข้าไปนางเอกสิมาล่ำ
อันนางเอกอีหลีตี
อีหลี
เอาหมุนหมุนจังหน่อยพี่น้องมึงหุ่นจังหน่อยพี่น้องมึงครับมึงหุ่นนางเอกโอ้ยเห็นคนนางเอกขึ้นจะกินอ้อมหมกหอยจูบ
อยากจูบดากเขาละเสีย
อันขอโทษต่อครับนางเอกออก
อันไหนคะอันไหนคะ
อันมีพระเอกมาพร้อมบ่
กะจังว่าบ่ท่านมีพระเอกนี่ล่ะฉันเป็นศิลปินเดียวนำหาพระเอกค่ะสิมาล่ำมื้อนี้ก็อยากได้พระเอกเสียงอีสานนี่แหละค่ะ
เจอแท้เจ้าเจอแท้
ค่ะ
พระเอกพระเอกพระเอกตลอดกาล
ค่ะ
ดังเสียงดีรูปหล่อ
ผู้ใด ไผล่ะคะ
ลูกแพรอุไรพร นี่นะ จะเป็นยัง
เอาผู้ไม่ใส่เจ้าบักแพ้ไม่ข่อยล้ำใส่เขาก็สิตายเดี๋ยวนี้ล่ะ
หักก็บ่หักไปตื่นคือหักไปทั้งนี้อยู่เนี่ย
นี่ล่ะ พี่น้องคน
หาหัวหน้าอย่างเงี้ย
ร้านมันก็สร้างกันคอยได้สร้างแล้วเขาบ่ไว้หนาไผเลย
ยังจังบ่อยากล่ำใส่เขา
โอ้ยผู้ให้กับผู้ให้หัวล้านแล้วบ่แล้วย่ำรับที่ละพี่น้องจับไม่แล้วเอามือปิดหูดังไว้พร้อมเนี่ย
เอาเนี่ยมัน
อาจารย์พรก็มานะ
อันมันลีลาเขา
ลากะลาโพด
ปีนี้เพ่งมวนลูกแพ้
แค่ยัง
เพ่งอันชุดหัวงอกหยอกสาว
ตุลุนตุลุนตุลูนี่ มันบ่มีประโยชน์ไปยังอีหยังดอกไว้เอาผู้ไม่ซะ
อันนั้นเขาหยอกเขาหยอกเขาหยอกผู้สาวเนาะ อันเพ่งที่สองกับเพ่งมวนต่อ
พญาสลี
นะ
ไม่ผู้ใดสนใจเพื่อนอายได้หัน
ยังเอา ยังสีไอายเนาะอันว่าบ่ล่ำใส่
จังน้อยกับ
เย้เย้
ลูกแพ้กับว่าบ่ล่ำใส่เขา
จังน้อยกับไปจูงรถเข้าไปเด้อ
แน่
แม่น้ำตาแม่ไอ้เพิ่นแม่
มานั่งทาเอาเงินน้ำตาเมียเสียแขแม่รอ มื้อนี้น้ำตาของเมียรินหลัง
อืม
ความฮักมาลมกลางวัง
อืม
โอ้มอบให้ราชภัฏกาฬสินธุ์
ค่ะ
อันนี้
อืม
ราชภัฏกาฬสินธุ์
อืม
มื้อนี
น้ำตาเมีย้
น้ำตาของเมียลินลางเท่านี้ละ200จบ
เอาพูดอร่อยดิ
ไม่ได้ร้อย
ผู้เจ้าของเพลงนั่นสิว่าได้ติ
โอ้ยลองให้ยังลองบ่มวน
เอาเฝ้าล่ำสีห้องให้เพิ่นสนะ
บ่ขอสิล่ำแต่ว่าเจ้าบอกแพ้ไหม
เอา เพลงลูกแพ้ปีนี้นั่นเจ้าฟังมึงไปอันห่วงออกหยอกห่วงออกหยอกสาวนั่น
เพลงยัง คอยฟังแล้วบ่ไปแต่ฟัง
เพลงที่สองแห่งมวล
นี่ละเพลงที่สองนี่ละขอทุบวิทยุทีมอยู่หั่นน่ะ แล้วมาบอกให้คอยได้ยินทำไมคอยเริ่มสิศูนย์แล้วได้บัด
คือบางสัน
โอ้ยลองมาได้จังไหนบ่อายพี่อายน้องพี่น้องฟังยังไงเอามันคือว่าจังสันเฮ็ด
เขาว่าเขาลองมวลอยู่ดิล่ะ
โอ้ยอย่าว่ามันต่อเฮ็ดหยังกันนั่งฟังเอามันคือว่าจังสันมันคือว่าจังสันอยู่หั่นน่ะ
มันมาจังไดอยู่เนี่ย
คนใดใดเจ้าไปของโอ้แม่เนื้อทองน้องมาคน ใหญ่พนะ นี่ตีเพลงมวน
โอ้ย
อันนั้นอายเลยอายเลยอายเด้นอายเด้น
เพลงชุดนี้ขายดีสิตาย
โอ้ยอย่าว่าขายดีถอยไม่แต่กระเทยละซื้อฟังนั่น
เอ้าก็มีแต่กระเทยสื่อฟัง
มันมาของใหญ่ๆเด้กระเทย
เพลงน้องวีเอ็นเด้นางเอก
ไอ้ เอามาลองอยู่เนี่ย
เออตัวน้อยๆอ่ะ
แล้วก็ดึงหางเครื่องเขามาเต้นน้ำ
เออ
ฟังได้เออคอยชีเดียด หล่อมากเว้ย คนชิงลุก
มันเป็นหยังอยู่นี่
ช่างก็อยากอายแค่พระสงฆ์คนนั่งอยู่ทั้งขุนช่างว่า
ไอ้เราใส่
คนละนั่งอยู่ทั้งสั้น ช่างว่าอายแท้
ไอ้ไผ่อยู่เลย
พี่น้องก็นั่งเบิ่งอยู่ขันข่อยเมื่อบ้านใดข่อยไปตะละข่อยไปตะโดนแล้ว
ร้องจังไดเพลง
เดาจังใดกับบอลูดเดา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 จังใดกับบอลูดพนันนี่ตีเพลงมวนนั่นน่ะ
เขาก็เขาดีกันเขากันดีตัวกับเพลงถูกแพ้ไหม
เขาอยู่บ่
อืม
เดาจังใดกับบอลูดเดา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 คน ใดใดเจ้าไปควางโอแม่เดือทองน้องมาคน ใหญ่ เดาจังใดกับบอลูด คน จะเพ่งพี่ผ่า
เจ้าฟังบอกขาก
โคตรสักคักหูข่อยสองข้างนี่ห้วย
คนคุยใหญ่
โคตรพืช ฮะ
คนคุยใหญ่
เอาข่อยเคยได้ยินว่า
ที่ เพลงไงคำมอดแห่งมวล
เศร้าเศร้าเศร้าเพลงโลกิต
คำมอดพรขุนเดชโคราชซิ่งระเบิด
เศร้าเศร้าเศร้า
ไม่อย่างอีก
เพลงกำมอนละเพลงโลกิต
จังเลยจังว่าเพลงโลกจิต
พี่ศักดิ์น้องสาวพี่สาวน้องสักพี่ศักดิ์สักสักพี่สาวสาวสาวแล้วก็สักสักสัก สักสัก
ใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่ใส่คอยบ่เห็นคอยบ่เห็น
ที่แต่เสียกอยู่ต่ำ
ฮะ ว้าย
โอ้มันลองได้จะได้ว่าไอพี่ไอ้น้องว่าหางเครื่องว่าสันเอาว่าสัน
หางเครื่อง
อีอยู่หันเอออยู่คอยห้า
ไทยกาฬสินธุ์ตัวเลย อันสามเพลงนี่กันห้องใจกัน
มันจะเป็นทางไหนตีพี่ซักน้องสาวพี่สาวน้องซักพี่ซักซักซัก เจ้าจังได้กับบอลลูนเดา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 คนใหญ่ได้เจ้าไปคนโอเคเดินน้องน้องบัก ใหญ่ เจ้าจังได้กับบอลลูน คนใหญ่เจ้าบอลลูน
กันว่าบ่มวนกันว่าบ่มักคือลอกได้บนสุเพลงสัน
ไปฟังบัดทุกเพลงแล้วล่ะ
เจ้านี่ก็เป็นให้เป็นหึ่น
เอาผู้ใหม่มารับใส่ข่อยยาวประเภทประเด็นขาด
มีปัญหาเนาะ
ปัญหามากมายเลยฉันน่ะ
เสียงอีสานน่ะพระเอกเขาบ่ตันปานนั่นดอก
หามายาวบักแพ้มา
เอากุมันได้แม่เด้อเอากุมัน
มาบักละบักละ
แต่เอากุมารมาหลดมายาวบักแพ้มาก็ชีเดียด
เอาไปเอกหน่อยมา
เป็นอย่างนี้
แม่ พี่น้องเอ้ย แม่ยายนกนี่ไปหารับจ้างขึ้นมากๆ โอ้ย ทั้งลูกพี่ทั้งลูกน้องกันอยู่ จักยังเป็น
มาลำ
ผู้หนึ่งเป็นแม่งกำเบียผู้หนึ่งเป็นลิงบาดเนี่ยเอา
บักละมึงต้องเฮ็ดงานในโครงการมึงถามขอความเป็นธรรมบัดนี้ละบัดแม่สิฟังมาลูกมา
ได้เกิดข้าวนี่แหละ
ออกรถให้จักคันเนี่ยน่ะ
ออกรถเนี่ยออกรถอย่าง
อยู่คันได้ก็ยาก ของเล่าหลาย
เฮียกันแล้ว
บ่
กับแม่เนี่ยให้แสดงออกหน้าเวทีนี่เอาผลงานมาเบิ่ง
นี่บ่กุมัน
ค่ะ
โอ้ มันก็รอป่านนี้ตัวเนาะ
โอ้ยอย่าว่ารอถอเถ่าห้อมตายแล้วแม่ คนที่หลังข้างเลยโว้ยว่ามันต่างไก่ย่วง เอาสังก้ายั่งโดนเถอะละเหรอ ไปเอาสูตรมาจะใส่ละมาใส่น่ะนะ สูตรเอามาจะใส่สูตร
เอาบ่อนาถาปานนั่นดอก
เป็นหอยอยู่หันกูก็ใส่มาโลด
เบื้องหน้าก็หู้จักเอามือไว้คือตายลิงลักของเขาแล้ว
อันไม่ใช่กินแต่หมา
กินแต่หมาจะได้อีบัน
เอ้ย
ฟัง
กินแต่หมาได้เลยนี่
เอ้ย
บ้าตี
หมายช่วงผมขายกินแต่ละ
ตีฟังแม่บ่เนี่ย
พามาจากไหน
เอากะมาล่ำนี่เด้ข้าของ
มาจากไหนมาตีเถ่าตีแกข่อยศูนย์เลยได้บ้านเนี่ย
โอ้ย ไล่กวนน้ำไล่งูเห่าเว้ย
น้ำลายย่อยออกกูอยากกินลูกชิ้นเอ็นได้วะ
ไปยัง
มันคือน้ำจิ้มแต่บัด เว้ยคนยังสมันเน่าไว้แท้โอ้
เอาบักพริกน้ำวะ
ไป
ตีเถ่าตีแกตีนั่นตีนี่พอมึงบ่เถ่าตีปอบ
เกี่ยวกันกับพ่อข่อยได้ละเท่านั่นนะ
ตีว่ากูเถ่าไปคาพ่อมึงถิ่มโลด
โอ้ยบอกอีหยังก็อยากอาย
กูช่าง
ไปเขามาล่ำไส้นี่
คันมึงได้ยินเสียงกูแล้วมึงจะหนาว
โอ้ยอย่ามาสั่นว่าสิ
เขาขายเสียง
สิไปยังไงเนี่ย
เปียวผ้าห่มก่อน
เอาไปยังบ่ห่ม
เอาเราสิล่ำแม่นบ่อนบ่
เออ
แสดงว่าเราสิล่ำก็สิหนาวตัวบัดเนี่ย ห่มผ้าหนาๆบัดเนี่ย
เราบ่ได้บอกจังสั้นหมายความว่าเจ้าจิตตื่นเจ้าจิตตกใจนะเสียงเราดี
ว่า
เออมาฟังใกล้ๆ
หนาวโลดไข่ตายเพราะว่าอีปอบ โอ้ย
นั่นก็สิตายแล้วห้องโอ้ยแล้วบัดอ่ะ โอ้ยแม่นี่เด้อ
บ่แม่นกูที่โอ้ยตาย
เอาโอ้ยให้ยังสัตว์อ่ะ
ลำทำนองกสิน
โอ้
มันต้องโอซะก่อนมันค่อยถือสูตรมัน
โอ้โอ้ โอ้
โอ้ขอโทษครับเพราะว่ามันสิตาย
ทำนองกาฬสินธุ์ทำนองกาฬสินธุ์
โอ้ย ตายจะได้กูว่าเดี๋ยวเปียอยู่
ป่วย
ถ้าแต่ป่วยอยู่โอ
ตายเถ้อะอยู่บ้านผมไม่ได้โอ้ยโดนปานนี้เด้
ไม่ยัง
ที่เดียวตาย เงาหันไปเห็น ไปหายิ่งบางคุณไปโอ้ยบ้านนอกบ้านนอกโอ้ยเศร้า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 
ดังมึงไป
ฟังเขาสักวันแน่
ไฟเดี๋ยวไฟไฟ
ไฟบอกว่า
ไฟ
ไปหาหมนกินขี้หมาแหงมาแต่มา
โอ้ยจะรับเนี่ยโอ้ยกูม่านก็ได้
ง่วงพระท่านกูตื่นแม่งกำเบีย หากินเส้นเลย
โอ้ยแล้วเมื่อไรมาตื่นกูอีก
มืออื่นให้ขายเด้อเทปนั่นน่ะ
อ๋อ
บ่ให้ขายบ่ได้เด้ โอ้โอ้ห่วย
โอ้
ยากน้ำมูปอบนี่เว้ย โอ้ย
น่าตายในห้องโอ้ยโอ้ย
โอ้ยกูล่ำเบิ่งแน่ ละวาสนาเด้อพี่น้อย บอกคอยได้ ห่วมบ่อนนอน
จะไปสิให้นอนน้ำแล้ว
ฮะ
เป็นยัง
โอ้ยนาไปกูสิว่าโอ้ยลิงตัวนี้ว่า โอ้ยเอาลงเลย
ก่อนล่ำกูอีผี
โอ้ตี
อีผีภาษาถามหามึง
ไปว่าอยู่ไปใส่คือมิตรคนบอกว่าฝากความแท้ว่า ประเทศไทยมันผีฝากความมาถามหาข่อย
หอดใส่พวกก่อนล่ำกูบัน
วาสนาน่ะละ
วาสนาวาสนาพี่น้อย
วาสนาเด้อพี่น้อย
เบิ้ลละบ่พระเอกเสียงอีสานเนี่ย
บ่คอยได้ ห่วมบ่นอนข่าวพรพร
เอาพ่อนๆมาสิ
เออโอ้โอ้ยละนอละนาละเด้อ
จักเสียวได้ลงเลย จักสิลงใส่ละหนาละเนอละดาพันว่า
ละแม่เอ๋ยแม่
โอ้ ยเอาห้องตายถามหาแม่บาดอ่ะ
มันเป็นน้ำทำนองลำมันอีผีกระสือ
ลูกซ้ำนี่ลูกซ้ำนี่แม่สิบ่เอาเข็นไปบ่
ก็ยังเจ็บดูกสองเที่ยแล้วละบัน
แม่กูก็ตายแต่516พุ่นแล้ว
ยังก็
แม่ตายแต่516พ่อตายได้ 2 ปีนี่
พ่อเลยสิ
พ่อกับแม่ตายแล้ว
ตายเบิดแล้ว
อุ้ยลิงกำพร้าตัวน่ะ
เดี๋ยวพ่อมึง จะตาย
อ๋อแล้ว
ละแม่เอ๋ยแม่
เดี๋ยวมีแม่น้ำเขาอยู่บ่
เอาบ่มีแม่กูสิออกมาจากหมาติอีปอบ
ที่พอ
เจ้าสับสนเลยเนี่ย นี่ผู้ชาย
บ่
กูสิออกมาจากซ้าย
แม่กล้าให้กินนมอยู่บ่
เอากูง่ายย้อนว่าแม่กูนี่แหล้ว
บอกเขาว่ามันยาย้อนบักเผา
เกิดมาเป็นคนนี่แม่หยอกจักเทื่อบ่
โทษของมึง เคยถือเหยียบปากจังเทียบ่
มีแต่หนึ่งของนอนหลับจนเขายางมาบ่เบิ่ง
ทางเกียงเหยียบ
รถเสียง
ว่าอะไรก็
แม่หยอกจักเทื่อบ่
มาที่หยอกเทียนึงแล้วได้หลบ
เอาก็หลบ
เราเห็นหน้ากูตื่นรวบเลย ละแม่เอ๋ยกูจะล่ำ
เอาสิไปเอาสิ
ละแม่เอ๋ยแม่
เดี๋ยวจะพารับไป ให้คอยเอารถไปเก็บแล้วก็คอยจะไปหาพระเอกผู้ใหม่หรอก
ขี่ไปละตกตายหันอีปอบ ไปกูจะล่ำ
ไปหาพระเอกผู้ใหม่กัน
เนี่ยกูออกมาแล้วกูต้องล่ำ
พระเอกกับพระเอกกำพร้าโอ้ยแทนที่สิหาพระเอกรอๆไม่ค่อย
โหลดเอ้ยผ้าอีนี่ลวงลงพุ่นได้แม่
อ่ะ
กูก็สบายใจกูบัดขึ้นมานี่ โอ้ยที่เป็นพวก
เออ
ต่ำผู้นั่งอยู่เด้อนั่นน่ะหมวกแพ้แว่อยู่นั่น
เออ เอาลำ
ไอ้ยา
รู้จักน้ำเนาะ
ละแม่เอ๋ยแม่